ได้ยาไป ทางห้องกินว่าครั้ง กับซ้ำบ่มียา
ไก่กินไหมครับไก่
บ่ใครบ่กิน
หนูนากินบ่
บ่ บ่กล้ากิน จังว่ามันสิผิดบ่ผิด
โอ้
หากถ้ามันผิดมันบ่คุ้มค่า
อ้าว ทำไมบอกหมอให้รอจอดแต่ไม่จอดล่ะครับ
เขาให้มารออยู่บ้าน
อ๋อไม่ใช่ว่าหน่วยหนีมาบอก
บ่ไปอีก
บ่ไปเลย
อ๋อ พอหมอบอกว่าให้มารอที่บ้านเพื่อจะรอคิวไปเจาะ
รอคิว
ก็เลยกลัว เลยไม่ไป
บ่ไป
ครับเอาทีนี้ตากินอะไรถึงหายครับ มันทำไมมาถึงหาย
มันบ่หายแต่ว่ามันบ่ปวด
อ้าวแล้วได้ ยาที่คุณหมอให้ไปหยอดเนี่ย ได้หยอดประจำไหมครับ
บ่หยอดประจำนะมันเบิด
โอ้ อ้าว
แต่ว่าเรื่องกินมันต้องเน้นเรื่องกิน เรื่องกินเป็นหลัก มีคนหนึ่งมานำกันนี่คนหนึ่งสงสัย หลังลง วังหาเมื่อขึ้นหลังตายขึ้น
อ้าว
กิน ลาบงัว
กินลาบโอ้กินลาบวัว
กินลาบดิบ
ครับ
น้ำลายฟูมปาก เอารถหาหมอคนตายอยู่บ้านเดี๋ยวน้ำลายฟูมปาก ไปฟื้นอยู่ ทางคำหน่อย
ว่า มาฟื้นอยู่ระหว่างทาง
ทาง
โอ้กลัวเขาเอาไปวัด ใช่ไหมตา
แล้วนี่ก็อยู่ขอนแก่น
โอ้ เอาไปโรงพยาบาลศูนย์ที่ขอนแก่น
เขาบอกแล้ว
ครับโอ้ฟอก
เพิ่นหมอเขาล่ำกิน
หมายถึงตา
ว่าตายแล้วบ่ได้กิน หมอเขียน อำเภอ เขาตาม ที่ตามอยู่เขาจะไปฟอก
โอ้
บ่ฟอก
ครับ
บอกเขาว่าบ่ฟอก
ครับ
หมอถามว่าเสียงจังบ่ฟอก ซุ่มฟอกมันตายเบิดเลย
เข้าใจไหม
พวกที่ฟอกตายหมดแล้วอ่ะเพื่อนเขาที่เป็น
อ๋อ อ๋อใครที่ไปฟอกมา
ตายไปหมดแล้ว ตายหมดแล้ว
ไม่ได้ไปโรงพยาบาลไปวัดหมดเลย
น้องก็เป็น รุ่น
เดี๋ยวครับ น้องคุณตา
เขาไปฟอกเขาก็ตาย
น้อง คุณตาผู้หญิงผู้ชายที่เป็น
ผู้หญิง
ตอนที่เขาฟอกกลับมานานไหมครับที่เขาตายอ่ะ
ฟอกมากกับประมาณ ได้3 เดือน
อ้าว
หลังจากฟอกมา
ครับ
ตอนฟอกใหม่ๆมันก็ดีขึ้นนะ
ครับ เขาใช้น้ำยาไม่ถูกมั้งครับ เขาใช้แฟบมั้งไม่ใช้วี
บ่รู้จัก
หลายแล้วหลายแล้ว
อ้าว
ถ้าเขาได้ยาไป ถ้าเขากินว่าครั้ง กับซ้ำบ่มียา
รู้ไหมครับคลำ รู้ไหมครับว่าถ้าเราได้ยาไปแล้วเราไปกินเราไม่คลำ รู้คำว่าคลำไหมครับ
พวกนี้มันรู้จักคำว่ากะลำไหม อีสานเขาคือว่ากินกับข้าวมั่ว
อ่า
ให้เลือกกิน
อ่ากะหล่ำก็คือ
เลือกกิน
หาเลือกกิน
ถ้ามันคือคำว่ากะลำนะกะลำให้กินเป็นบางอย่าง
ถ้าเป็นไทยเรียกแสลง
ให้กินเป็นบางอย่าง
ค่ะ
ว่าถ้ากินมั่วตัว
อ่า
อ้าวมีคำถามครับ วันนี้คุณหมอเชิญคุณตาเสามาเนี่ย ตาเสาไม่ได้หลับได้นอนเลยนะครับ ตื่นเต้นครับ เพราะว่าเตรียมคำถามมาเตรียมคำตอบมาเยอะมากเตรียมคำตอบมาเยอะมากครับเหมือนครับเพราะว่าเดี๋ยวคุณตาบอกว่าเย็นนี้ไปร้องเพลงประมาณสัก150เพลงเหมือนกัน ข้าวเป็นข้าวอะไรครับ
เขาเหนียวเขาเจ้ากินได้ทุกอย่าง
โอ้ กินข้าวเหนียวกับปลา
กินได้กับป่า
ครับ ปลาอะไรครับปลาอะไรครับ
ป่าที่ไม่เจ็ด
แล้วคุณตาเอาปลามาจากไหนครับ
เอามาแค่หน้าไปสายธรรมชาตินี่
อ่าครับ
บริเวณอาหาร
โอ้
อาการมันก็ ถ้าเราเฮ็ดงานหนักคันบ่เฮ็ดงานหนัก มันก็อยู่ธรรมดา บ่รู้ว่า มันบ่มีอาการ มันสิผิดปุ๋ยเคมี มียาฉีดยาฆ่าหญ้า ถ้าเราพยายามพาเขาฉีดขึ้นมา มีหนังมันสิแพ้ มันจะมึนหนาหน้าบวม
ครับ
อ๋อ
แล้วเอาแล้วที่หน้าที่มันบวมเนี่ยกี่วันหายครับ
ประมาณอาทิตย์หนึ่ง
แล้วคุณยายเขากินข้าวเหมือนคุณตาไหม
กินเขาคนละภาค
โอ้อันนั้นมีสมบีเลยกิน
เขากินในทุกอย่าง
โอ้
อันญาติกันเขาเป็นหลัง ตอนป่วยเขาก็มาเบิ่งอยู่ มันก็เป็น เขาบอกเขากินเขากินทุกอย่าง เขายังทำได้ อัน เขาบอกกินอะไรก็ กินทุกอย่าง
แล้วหลวงพ่อล่ะหลวงพ่อ ที่เคยมา หลวงพ่อ ที่ว่า
พระที่เคยมานะครับ พระที่วัดเป็น
พระ ตายแล้ว
ท่าน
ผมนั่นตายไปแล้ว
ตายสักกี่คนแล้วครับ
ตายหลายคนหมดเลย
ถึง
คนพวกบนสุคนก็แค่
โอ้เหลือ
ตอนนี้เหลือ
ไก่กินไหมครับไก่
บ่ใครบ่กิน
หนูนากินมั้ย
บ่ บ่กล้ากิน
อ๋อ
จักว่ามันสิผิดบ่ผิด
โอ้
หากถ้ามันผิดมันบ่คุ้มค่า
โอ้
ย่างก็บ่ได้
เขาว่ายังไงบางทีเราไม่กินไม่อะไรเนี่ย
เขาบ่ว่าเลยเขาว่า กินเลยตายแล้วบ่ได้กินหรอกเขาว่า
แล้วพอตอบเขาว่าไง
บ่ตอบ
อยู่บ้านเลี้ยงไก่บ่
เลี้ยงอยู่
เลี้ยงแต่ไม่กินให้คนอื่นเขากิน
เลี้ยงไว้แต่เขาลักกิน
ไปอ๋อเลี้ยงไว้เขาขโมย
ขโมยกิน
เลี้ยงไว้ให้ขโมยกิน เขาขโมยไก่ไม่ว่าแต่ขโมยกล้วย
แกงผักขี้เหล็ก
อ๋อ จะพูดอะไรก็อย่าพูดละ
แกงผักขี้เหล็กพริกแห้ง
ที่เล็กที่เล็ก
กินเลี้ยง
อันตรายที่สุด
กินถ้ากินแล้วเป็นไงครับแกงขี้เหล็ก อาการ
มันบวมขึ้น
บวม
บวม
บวมขึ้นบวมหมดขา
สะเดาสะเดา
แต่เรา บ่เป็น บ่มีอาการ
เราก็ไม่แพ้
มันก็เลยบ่ค่อยได้กินผัก
โอ้
เพราะว่าปิ้งปลา
กินข้าวกับปิ้งปลา ตาต้มปลาเนี่ยปลาตาใส่อะไรครับต้มปลาในต้มปลา
ใส่เกียร์
อย่างเดียว
ใส่เกียร์ใส่ หมกเน่าครับ
ครับ
เกลือเหรอเกลือมันกินได้เหรอ
เกียร์ต้ม
เกลือต้มเอง
ต้มเอง
เกียร์ปลาครับปลาร้าก็บ่ได้กินปลาร้าตลาดปลาร้าก็เฮ็ดเอาเอง
ปลาร้าเฮ็ดเอง
บ่กินปลาร้าตลาดเด้